สวัสดีเนาะพี่น้องเนาะวันนี้สิไปเอาผังโกนเนาะบ่แม่นคอยดอกเอาผังโกนนี่อันดับสิบนี่นี่นี่ใส่มือพุ่นเนาะ
นี่เนาะ บ่ได้ใส่หยังเนาะ
ไปไปไปเบิ่งไป
ไป
เย้พี่น้องฮอดแล้วเนาะพี่น้องหันเด้หันเด้หันเนาะอ่าๆเห็นบ่มากะลาเนี่ยนะเอามามาเบิ่งมา
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เบิ่งเนาะ พุ่นเนาะ
โอ้โห
เอาไว้ก่อน
เอา โอ
โอ้
้
ตายเติมเนาะพี่น้องเนาะใส่ยังใส่
เอาไปมาที่น่าใส่หั่น
อันนี้
เสร็จ
โอ้โห
เสร็จ
ตายบัดนี้
ฮึ เป็นไร เป็นจังได
ไปซบอืม
ถือแล้ว โอ
เอาออกให้หน่อย้ บ่เจ็บดอกนะ
เออ
อันนี้
ส่งแม่พุ่นเลยนี่
เอ้ามันหายเขาเนี่ยห้ามบัดโอ้ สองแม่ โอ้ มันคิ้วนี่ไม่พุดนี่พุด กันหอน้ำผึ้งนะบ่เป็นหยัง อู้พี่น้องความเก่ง ความสามารถ บ่เป็นหยังดอกมือบ่เป็นหยังดอกมือมันมันมันบ่เป็นหยังดอกมือหันบ่เอาออกดอกมือบ่เป็นหยังดอกมือหันออกเออว่าแต่เฮาจับน้ำผึ้งบ่เป็นหยัง แต่ว่าตามึงหันบ่บ่ต้องเอาออกเด้อ อู้คักเว้ย อู้น้ำผึ้งสมาลายแท้เด้
ลุดลุดลุด
เออเออ ตั้งตั้งดีๆอู้ ป๊อได้โถ มัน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 บ่ได้สอดอะบัดนี้เนาะ มันเศร้าสอดอะบัดนี้ ป๊า ป๊อน้ำผึ้งสมาลายแท้เด้ อ๋อไม่พูด เด็กชายใจกล้า เออน้ำผึ้ง พอลูกมันเนาะสำสิแซ่บเว้ย บ่มีถุงยางใส่บ่วะครับ ไปเอาถ้วยติวะเนาะหม้อก็ได้ โอ้เด็กชายใจกล้า
มาละ
ยังไหนอยู่ทันยังไหนพุ่นไหน ยังอยู่ในไหนพุ่นไหนจะจะลองค่อยๆกวดเบิ่งมือฮะ ค่อยๆกวดเบิ่ง
อืม
มัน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 สิเบิด
มันน่าสบาย
แม่นบ่
หมดแล้ว
เบิดแล้วบ่อ่าเบิดก็เบิด
เฮ้เรื่องมันโป้น่ะตัวข่อย
เออเอา
เดี๋ยว
ผมเป็นหยังไปเคลียร์อยู่พุ่นเอามาอืมเอาพี่น้องถือ
อ่ะเจอหีบเลย
ถือว่าปอเด้อโถ
อ๋อที่โรพี่น้องเนาะสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็เอาแล้วเลยเนาะมา
ไผเอาบ่แม่นมึงได้เอา
อ้าวพวกเฮานี่แหละเอา
อืมมักหัวคิดเก่งมักอาจารย์สลาด
อาจารย์นี่แหละสาว
เอาสัมภาษณ์จักแม่จักแม่
สองแม่พี่น้อง สอง
ปอเด้อโถ
สามนิ้วขาบ่เจ็บ
โอ้นี่ก็ถือว่ามีแตะลูกมันเนาะ
บ่เจ็บบ่เจ็บเนาะ
อืมมันนี่บ่เป็นหยังปอ
บ่เป็นหยังโอ้ขอโทษนะยังเนาะ
ลูกมันนี่บ่พอยินบ่ได้
อืม
อืมสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือเพิงเนาะ
งวดหน้ามันยังงวดหน้ามันยังนี่เด็ก
หัวหน้าก็สิเพิงนี่แหละ
อีนี่บ่
เออเออ